สวัสดีครับ ผมก้องครับ แล้วก็ การ test รองเท้ากับ Mizuno Wave Rider Neo ก็ครบ 50 กิโลแล้วนะครับ เมื่อครบ 50 กิโลเนี่ย ผมก็จะมารีวิวแล้วก็อธิบายให้ฟังว่า หลังจากผ่าน 50 กิโลแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่บอกคร่าวๆนิดนึงนะครับ มันมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไป ส่วนมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ก็วันนี้ก็จะมา test เป็น interval นะครับ ซึ่งปกติ interval ของผมเนี่ยจะวิ่ง ไม่เกิน 415 ใช่ไหมครับ ก็วันนี้ก็วิ่งไม่เกิน 415 เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมก็คือจาก 800 เป็น 1,000 เมตร เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่ผมกำลังซ้อมเพื่อจะเตรียมตัวสำหรับบางแสน21เนาะ ฉะนั้นก็ test แบบตารางซ้อมบางแสนเลยนะครับ ส่วนรอบก็ 5 รอบเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากการพักใหม่นะครับ ก็คือ วิ่ง 1,000 แล้วก็พักเป็น 1 นาทีครึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ การวิ่งของผม interval นะครับ ก็ผมจะวิ่งในแบบ ที่แบบลงกลางนะ ก็คือกลางแล้วก็เด้งไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าจากการ test วิ่ง 10 กิโลเนี่ย ผมรู้สึกว่าการวางเท้าแบบนี้ มันช่วยให้ถึงว่ามันนุ่มแบบนุ่ม firm กำลังดี แล้วก็มีแรงส่งด้วย ผมก็เลยใช้การวางเท้าแบบนี้วิ่งนะครับ แล้วก็ ประมาณผมว่าจากที่ทดลองมาเนี่ย คือถ้าไม่เกิน pace 4 ครึ่งอ่ะผมว่ามันโอเค มันรู้สึกว่า มันคือแบบเด้งแบบ firm ๆแล้วก็ support แบบกำลังดีอะคือวิ่งด้วย pace เนี้ยกำลังดี แต่ถ้าว่าต่ำลงไปกว่านี้ ต่ำกว่า pace 4 ครึ่งเนี่ยประมาณ อย่างที่ 425 หรือ 415 อะไรประมาณเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันได้ มันก็ได้แหละ แต่ว่า มันต้องทำให้เราต้องออกแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถามว่าวิ่งได้ไหม pace ประมาณ 4 ต้นๆจนถึง 42 เนี่ยผมว่าวิ่งได้ แต่เราต้องใช้แรงช่วยนิดหน่อย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าวิ่งประมาณ pace 4 ครึ่งเนี่ย ไม่หรือ pace 4 ครึ่งขึ้นไปเนี่ย คือรองเท้ามันช่วย support ช่วยเด้งให้วิ่งสนุกขึ้นนะครับ อันนี้ก็ความรู้สึกในการทดสอบวิ่ง interval กับ pace 415 จนถึงประมาณ 4 ครึ่งนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับผม โอเค สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะ มา test เจ้า Mizuno Wave Rider Neo นะครับ ซึ่งการ test วันนี้ก็จะเป็นการ test แบบ Tempo นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในโปรแกรมที่ซ้อมบางแสนอยู่ก็เลย Tempo เนี่ยก็เป็น Tempo แบบตารางซ้อมเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วต้องวิ่งประมาณ pace 4.30 แต่วันนี้ผมจะวิ่งเป็น pace 4.35 นะครับ ก็จะลองดู 5 กิโลนะครับ แล้วก็จะดูว่าความรู้สึก เป็นยังไงบ้างเมื่อวิ่ง pace นี้ต่อเนื่อง 5 กิโลครับไปดูกันครับ เรียบร้อยแล้วครับกับการ test tempo นะครับ ก็ตอนแรกกับผมจะวิ่ง pace 4.35 ใช่ไหมครับ แต่พอวิ่งไปสัก 2 กิโลครึ่งเนี่ยรู้สึกว่า มันวิ่งได้แต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่ใช่อ่ะ คือเมื่อวานจากที่ลอง test interval อ่ะ คือ 415 ถึง 425 ถึง 430 อะไรประมาณเนี้ย มันได้ไง เพราะมันแค่ 1 กิโล แต่พอต่อเนื่องมาสัก2 กิโลว่า มันจะหน่วงๆนิดนึงอะครับ ทีนี้ก็เลยหลังจากวิ่งให้ครบ 3 กิโลแล้วก็ลองปรับลงมา ก็ลองปรับมาสักเป็น 440 ก็ยังไม่ใช่ 445 ก็ อีกนิดนึงก็เลยมาลองที่ 450 ก็เลยปรากฏว่าเฮ้ยถ้าวิ่งประมาณสัก 450 เนี่ย หรือว่า 445 ยังพอได้นะครับ แต่ว่าผมว่า 450 น่ะ กับวิ่งแบบต่อเนื่องอย่างเงี้ยแบบกำลังดีอ่ะผมว่ามันโอเคกว่านะครับ ถ้าจะวิ่งแบบประมาณ pace เนี้ยยาวๆผมว่ามันก็ได้อะ10-20 โลอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยได้ แต่ถ้าแบบให้ต่ำกว่านี้ผมว่ามันยังแบบ ยังอีกนิดนึงอ่ะ คือโฟมอ่ะมัน firm มันให้เด้งทรงจริง แต่ว่า ด้วยถ้าเราวิ่งความเร็วแล้วเราลงแบบว่าแบบ คือมันค่อยไปทางปลายอ่ะ คือตรงพื้นอ่ะที่มันเป็น GT อ่ะที่มันเป็น carbon rubber ที่มันเป็นยางอ่ะ คือมันหนึบ มันเกาะหนึบจริง แต่มันก็แบบมันก็หนืดด้วยไง คือถ้าสมมุติว่ามันเกาะแล้วมันยังมีเด้งอ่ะโอเคมันยังหนืดๆนิดนึงอ่ะผมรู้สึกประมาณนี้นะ มันยังจะตืดๆหน่อยหรือว่าต้องรอให้นวดหรือเปล่าไม่รู้ tempo ตอนนี้ผมถือว่า 450อ่ะ มันโอเคสุดถ้าจะวิ่งให้แบบ ต่อเนื่องยาวๆอะไรอย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะ test เป็น Easy ละ Easy สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะ มา test วิ่ง Easy กับเจ้า Mizuno Wave Rider Neo นะครับ ซึ่งปกติการวิ่ง Easy ของผมเนี่ยก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ pace 6ครึ่งใช่ไหมครับ แต่สำหรับวันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่ามันอยู่ช่วงตารางพอดี ผมก็จะเปลี่ยนเป็น pace 7 pace 6ครึ่งแล้วก็ pace 6นะครับ เฉลี่ยก็ประมาณ pace 6พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าการวิ่งที่นี้เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงผลสรุปกันนะครับสำหรับ 10 กิโลกับการวิ่ง pace easy เนี่ยต้อง บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ รู้สึกได้นะครับ หลังจากที่วิ่งไป 5 กิโลแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันเริ่มแบบ firm ขึ้น มันเริ่มแข็งขึ้นนะครับ จน 10 กิโลเนี่ย มันก็ยังรู้สึก แบบนั้นอยู่ ผมว่ามันแบบ ไม่แน่ใจว่าโฟมตัวนี้มันลักษณะ หลังจากที่ผ่านการทดสอบเป็นยังไงนะครับ ปกติแล้วโฟมอื่นๆเนี่ย ถ้าผ่านสัก20 กิโลอะไรเงี้ยมันจะเริ่มแบบนุ่มขึ้นใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ผ่านไป 25 กิโล จนตอนนี้คือวิ่งครบ 10 กิโลก็เป็นรวมแล้ว 30 กิโลแล้ว ปรากฏว่ามัน firm ขึ้น แต่ถามว่าการดีดตกเป็นยังไงบ้าง ผมว่าก่อนที่มันจะ firm อ่ะ มันรู้สึกว่ามันนุ่ม นุ่ม firm แล้วก็มีเด้งตกนิดหน่อย แต่พอมัน firm ขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอาการเด้งตกมันอาจจะหายไป เพราะว่ามันพอมัน firm ขึ้นมันก็เลยว่า เท้าสัมผัสพื้นแล้วก็ พุ่งไปเลยอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกเหมือนกับว่าอาการเด้งตกมันจะลดลงนะครับ ก็อันนี้เป็น section ที่ 4 แล้ว เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็เป็น section สุดท้ายกับการวิ่งแบบ long run
สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นการ test ครั้งสุดท้ายของเจ้า Mizuno Wave Rider Neo นะครับ ซึ่งเป็นการวิ่งแบบ long run 20 โลกับ pace 5.30 ครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าถ้าวิ่ง long run กับ pace นี้จะเป็นยังไงบ้าง จะดีหรือไม่ดีหรือ อะไรยังไงก็ไปติดตามดูครับ โอเค ไป
หลังจากที่วิ่งครบ 10 กิโลแล้วนะครับ pace เฉลี่ยก็อยู่ที่ 535 ก็ เป็นการวิ่งแบบลงกลางเท้านะครับ คือความรู้สึกที่ได้ก็คือ พื้นอ่ะพอผ่านไป 5 กิโลเนี่ย เริ่มรู้สึกว่าจะแข็งขึ้นไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แข็งขึ้นแบบ กระด้างจนแบบ ไม่มีความ support นะครับ ก็ยังมีความ support อยู่ ด้วยการวิ่ง pace เนี้ย การลงกลางเท้าแล้วก็ผลักขึ้นมาข้างหน้า ผมว่ามันก็ โอเคนะ ถือว่าวิ่งได้สนุก เลยล่ะครับ แล้วก็บางช่วงเนี่ย เลยมาถึง 515 ด้วย ถือว่า 10 กิโลแรกกับ pace เนี้ย ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู 10 กิโลหลังกันต่อครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็ 20 กิโลกันนิดๆนะครับ ก็ pace เฉลี่ยอยู่ที่ 5.34 นะครับ 10 กิโลหลังนะครับ ก็ยังคงประคอง pace อยู่ก็เฉลี่ยอยู่ที่ 530 535 เป็น 540 บ้างอะไรเงี้ยครับ คือก็อยากลองดู ก็สรุปว่าถ้าหากว่าจะวิ่งแบบ long run กับใช้เจ้า Mizuno Wave Rider Neo ตัวเนี้ย การวิ่ง pace เฉลี่ยที่ผมคิดว่ามันสามารถที่จะวิ่งแล้วไม่เหนื่อยมาก คือไม่เร่งมากวิ่งแล้วเราโอเคนะ ผมว่ามันอยู่ที่ประมาณ pace 5 ครึ่ง 5 ครึ่งถึง 5.45 ประมาณเนี้ย คือมันสลับช่วงเนี้ยได้นะ คือวิ่งสลับนี้ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ คือวิ่งแบบ คือเราต้องการวิ่งเพื่อให้มัน จบ แล้วก็ไม่เจ็บเนี่ยผมว่า pace เนี้ยกำลังดีแต่ถ้าถามว่า คุณอยากวิ่งเร็วๆขึ้นหน่อยถ้าถามว่า pace ไหนวิ่งได้หลังจากที่ผมลองนะผมว่าถ้าอยากแบบทำเวลา แต่ว่ายังโอเคอยู่กับรองเท้าคู่นี้แล้วมันไม่หน่วงมากอ่ะผมว่ามันอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน pace 5:15กำลังดีนะคือถ้าวิ่งประมาณ pace 5:15แล้วได้21กิโลเนี่ยผมว่ามัน โอเคเลยล่ะแต่ว่าถ้าหากคุณแบบขาคุณแข็งแรงแล้วอ่ะคุณอยากจะกด pace ลงมาผมว่ามันก็สามารถกดได้นะแต่ถ้ามุดให้กดจริงๆอ่ะผมว่า ด้วยสมรรถนะของรองเท้าคู่นี้ถ้าจะให้วิ่งแบบยาวๆ21กิโลนะผมว่าเต็มที่ไม่เกิน pace 5ถ้าขาคุณแข็งแรงประมาณ pace 5ผมว่าได้ทำไมถึงบอกว่าประมาณนั้นเพราะว่าถ้าอยากวิ่งแบบให้มัน เร็วกว่านั้นผมว่ามีรองเท้าคู่อื่นที่มันตอบสนองได้ดีกว่าแล้วมันจะทำให้คุณวิ่งแล้วทำเวลาได้ดีกว่านั่นแหละประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผลทั้งหมดจากการ วิ่ง ตั้งแต่10กิโลแรกจนถึงลองรันเนี่ย จนครบ50กิโลจะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวสรุปในตัวด้วยกันครับโอเค
จากการทดสอบ 50 กิโลนะครับ ผมจะสรุปอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่าเจ้ารองเท้า Mizuno Wave Rider Neo เนี่ย ที่ถูกวางมาใน section หรือ category ว่าเป็น Daily Trainer สำหรับผมนะ ผมก็คิดว่านั่นแหละ มันคือเป็น Daily Trainer ของจริงนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ทดสอบ 50 กิโลเนี่ย มันสามารถที่จะวิ่งแบบช้าได้ แบบกลางได้ หรือจะเร่งความเร็วได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือมันเหมาะกับรองเท้าที่ไว้ Daily Training เลยนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปเป็นข้อๆแล้วกันนะครับ เรื่องแรกนะครับที่ผมจะสรุปนะครับก็คือเป็นเรื่อง pace เรื่อง pace เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 กลุ่ม ก็คือเป็นกลุ่ม แบบนี้นะครับ แบบแรกก็คือเป็น pace แบบการวิ่งแบบ easy การวิ่งอย่างที่แบบกับรองเท้าคู่นี้นะครับ คือการวิ่งที่ผมวิ่งนะครับ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันสามารถที่จะใช้วิ่ง easy ได้ก็อยู่ที่ pace ประมาณ pace 7 6ครึ่งหรือ 6 นะครับ กับการวิ่งแบบนี้แล้วก็รูปแบบการวางเท้าเนี่ยไม่ว่าคุณจะวางแบบลงแบบส้นที่เป็นกิ้งเท้า หรือว่าลงแบบ กลางเท้าไปเลยเนี่ย ด้วยโฟม ของเจ้ารองเท้าคู่นี้นะครับ มันก็ให้การตอบสนองที่ถือว่าโอเคนะครับ คือมันไม่ได้แบบนุ่มนุ่มสบาย แต่มันให้ความรู้สึกว่าเป็นนุ่ม firm กำลังดีนะครับ คือดีหมายความว่ามันไม่ได้แบบ นุ่มจนกดแล้วมันยวบอะไม่ได้ยวบจนเสียแรงอะคือมันแบบให้การ support ที่นุ่มกำลังดีทำให้เราวิ่งด้วย pace ประมาณนี้นะครับกับการวิ่ง easy เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ส่วนกลุ่มที่2นะครับก็คือเป็นกลุ่มของการวิ่งแบบ tempo ทีนี้พอการวิ่งกับ tempo เนี่ย pace ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะในการวิ่ง tempo โดยใช้รองเท้าคู่นี้วิ่งนะครับ ก็อยู่ที่5ครึ่ง แล้วก็ลงมาถึงประมาณ 4.5 เนี่ยผมให้ประมาณ 4.5 เนี่ยกำลังดี เพราะถ้ามากกว่านี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราอาจจะรู้สึกว่าอาจจะไม่ชอบหรือว่ามันจะเป็นการแบบเค้นมากเกินไปอ่ะคือด้วยศักยภาพของรองเท้าคู่นี้กับเทคโนโลยีของการ support ของโฟมอะไรพวกนี้ผมว่าถ้าเราวิ่ง tempo ใน pace ประมาณ ไม่เกิน 450 เนี่ยผมว่ามันกำลังดีนะครับส่วนระยะทางถ้ามุติจะวิ่งในประมาณ pace เนี้ยที่ไม่เกิน 4.50 เนี่ยก็ 10 กิโลถึง 15 กิโลประมาณนี้นะครับถ้ามากกว่านี้แล้วก็ถามว่าวิ่งได้ไหมก็อาจจะวิ่งได้แต่ว่าสำหรับผมนะคือมันแบบ คือมันไต่ด้วย pace เนี้ยกับระยะทางแบบเนี้ยคือมันวิ่งแบบกำลังดีกำลังสนุกคือกำลังพอดีของรองเท้าคู่นี้นะครับส่วนกลุ่มที่3นะครับก็คือเป็นกลุ่มของ pace แบบ long run pace แบบ long run เนี่ยก็คือการวิ่ง long run เนี่ยผมก็จะตีว่าประมาณ 20 กิโลขึ้นไปซึ่ง 20 กิโลขึ้นไปกับการวิ่ง long run ที่ผมทดสอบมานะครับ pace ที่รู้สึกว่าใส่แล้วมันโอเคอยากเอาคู่นี้ไปวิ่งอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ pace 5.45 ถึงประมาณ 5.35 มันจะอยู่กลุ่มประมาณนี้นะครับคือถ้าใส่การวิ่งรองเท้าคู่นี้วิ่งเนี่ยแล้วก็เราก็ลงแบบ ช่วงกลางแล้วค่อนไปปลายนิดหน่อยแต่ว่าลงแบบกลางเท้าเลยอ่ะผมว่ามันจะรู้สึกแบบโอเคเลยนะกับการวิ่งด้วย pace เนี้ยแล้วก็ต่อเนื่องไปประมาณ 20-25 กิโลก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ถามว่าถ้ามากกว่านี้วิ่งได้ไหมเพราะว่าถ้าเป็นเต็ม tempo เนี่ยมันสามารถลงมาได้5ต้นๆหรือกับ4ปลายอ่ะ สำหรับผมนะถ้ามันจะลงไปมากกว่านี้ก็จะลงอยู่ที่ประมาณ 520 ถึง 515 สำหรับผมคิดว่าถ้าเอารองเท้าคู่นี้ไปแล้วอยากให้มัน ซ้อม long run แล้วมันเร็วกว่านี้ ประมาณไม่เกิน 515 กำลังดีแต่บางคนบอกว่าเฮ้ย มันน่าจะลงได้มากกว่านี้อีกไหมจริงๆอ่ะถ้าขาคุณแข็งแรงมันก็อาจจะลงได้แต่อย่างที่ผม ทดลองมาแล้วผมคิดว่า คือถ้าเอาวิ่ง pace ประมาณเนี้ยมันจะรู้สึกว่าเราใส่แล้วมันมีความสุขไงเราไม่ได้แบบคือเค้นกับรองเท้ามากไม่ได้ คือรองเท้ามันไม่ได้ตอบโจทย์มาให้แบบวิ่งได้เร็วประมาณนั้นอ่ะคือมันเป็น daily ได้ไงมัน daily ได้คือมันสามารถวิ่งช้ากลางเร็วได้แต่ว่าด้วยความเร็วของมันก็มีข้อจำกัดนิดนึงว่าคือประมาณนี้แหละผมว่ามันกำลังดีนะครับ ส่วนของข้อที่2นะก็คือเรื่องของระยะทางเนี่ยหลังจากที่เอาเจ้า Mizuno คู่นี้ไปวิ่งแล้ว20 กิโลเนี่ยมันก็ผ่าน ได้สบายฉะนั้นถ้าคุณจะเอาคู่นี้ไปวิ่ง full เนี่ยมันก็วิ่งได้อยู่แล้วนะครับมันสามารถวิ่งได้แน่นอนแหละด้วยเทคโนโลยีการ support การสวมใส่ที่มันสบายด้วยโฟมนะครับที่มีความนุ่มแล้วก็มีความเด้งส่งให้ นะครับ มันก็สามารถที่จะพาคุณไปมาราธอนได้เช่นกันนะครับ ทีนี้หัวข้อที่3นะครับ ก็คือรองเท้าคู่นี้เหมาะกับใคร แล้วถ้าคุณอยากจะซื้อรองเท้าคู่นี้คุณจะได้อะไรจากรองเท้าคู่นี้บ้าง ก็ต้องบอกว่ารองเท้าคู่นี้อย่างที่เกริ่นตั้งแต่ 10 กิโลแรกแล้ว เห็นแวบแรกก็รู้เลยว่าก็คือเอาแวบแรกเลยนะ สวย เป็นรองเท้าที่สวยแล้วดูดีไซน์ทันสมัย ฉะนั้นมันนอกจากที่คุณจะเอาไปใส่วิ่งเนี่ย ผมว่าใส่ลำลอง ใส่ทำงานหรือใส่เที่ยวอ่ะ ผมว่ามันก็โอเคนะครับ ด้วยผ้าของมัน upper เนี่ยที่มันสวมใส่สบาย แล้วก็พื้นที่มันเวลาที่คุณเดินเนี่ยมันนุ่มแบบกำลังดีนะครับ และในเมื่อมาเป็นในรูปแบบของรองเท้าแล้วเนี่ย คือมันเป็น Daily Trainer ที่ถือว่าโอเคเลย เพราะว่า ช้ากลางเร็วคู่นี้ก็สามารถใส่ได้ แต่ถามว่า คือช้ากับกลางอ่ะมันโอเคได้แหละ แต่ถามว่าเร็วอ่ะเร็วได้ขนาดไหน เร็วได้ประมาณนึงนะครับ แต่ถามว่าคุณอยากจะซื้อคู่นี้เพื่อที่จะไปแบบ ทำ New PB ได้เลยไหม ผมว่ามันยังมีคู่อื่นที่ตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าคุณต้องการแค่คู่เดียวเนี่ยที่แบบใส่ลำลองใส่ทำงานใส่เที่ยว ใส่ซ้อมได้ทุกวันเนี่ย หรือว่าเอารองเท้าที่อยากเป็นรองเท้าซ้อมเนี่ย คือซ้อมในทุกรูปแบบที่คุณอยากจะซ้อมเนี่ย ผมว่าคู่เนี้ยก็คือตอบโจทย์เลยนะครับ พูดถึงสิ่งที่ชอบและไม่ชอบ แล้วก็ข้อดี และข้อที่ติของรองเท้าคู่นี้หลังจากที่ผ่านไป 50 กิโลแล้วนะครับ ก็เริ่มหัวข้อแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือข้อดีหรือสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ชอบก็คือเมื่อสวมใส่เจ้ารองเท้าคู่นี้ไปแล้ว ถึงเรื่องความสบายของหน้าเท้า เพราะว่าคู่นี้มันเป็น upper มันเป็นผ้าถักทั้งตัวเลย คือใส่เข้าไปเหมือนสวมเข้าไปในถุงเท้าเนี่ย มันค่อนข้างสบายนะครับ แต่มันไม่ได้สบายอย่างเดียวก็คือมันสบายด้วย แล้วก็มันกระทับเข้ากับรูปเท้าด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งข้อดีของรองเท้าคู่นี้คือมันจะล็อกตรงส้นเท้าเพื่อไม่ให้หลุดเลยนะครับ คุณสามารถที่จะใส่แล้วแบบไม่ต้องกังวลว่ามันส้นมันจะหลุดอะไรเงี้ย คือใส่เข้าไปแล้วด้วย การออกแบบพื้นด้วยการออกแบบของ upper ด้วยมันรู้สึกว่ามั่นคงใส่สบายนะครับ ที่ชอบข้อที่2ก็คือ ด้วยรองเท้าคู่นี้คือพูดมาหลายครั้งแล้ว มันเป็น Daily Trainer ไง มันก็คือเป็น Daily Trainer ที่เป็น Daily Trainer จริงๆ หัวข้อที่3ที่ผมจะพูดเลยก็คือเรื่องความคุ้มค่า ด้วยราคาที่เราจ่ายไปนะ ตอนนี้ผมซื้อนะเป็นช่วงโปรโมชั่น มันจะเหลืออยู่ 3,900 บาท ก็ประมาณ3นั่นแหละประมาณ 3,900 บาท แต่ว่าล่าสุดที่เห็นราคามันเริ่มมีลดลงนะ มันมีเหลือประมาณ 3,600 เนี่ย ผมว่าราคา 3,600 อ่ะ แล้วก็ได้รองเท้าคู่นี้ทั้งเรื่องดีไซน์เทคโนโลยี แล้วก็การเอาไปวิ่งเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มเหมือนกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทดลองวิ่งครบ 50 กิโลแล้วเนี่ย ก็คือพื้นมันยังแบบยังโอเคอยู่เลยนะครับ พื้นมันยังรู้สึกว่าเต็มอยู่เลย ยังรู้สึกว่ามีตึงนิดหน่อยก็คือช่วงนี้ ช่วงตรงนี้นะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูก็คือเป็น เป็นทางด้านเท้าขวานะครับ ตรงสัญลักษณ์ Mizuno ตรงเนี้ยมันจะมีรอยแบบว่าที่เหมือนกับสึกไปนิดนึงนะครับ มันไม่เห็นโลโก้เต็มๆอ่ะ แต่ถ้าอีกข้างหนึ่งที่เป็นข้างซ้ายของผมอ่ะ มันจะมียังเต็มอยู่ ส่วนตรงอื่นที่เป็นโฟมตรงนี้นะครับ ก็คือยัง แล้วก็ตัว carbon rubber ตรงนี้คือยังเต็มอยู่ แน่นอนนะผมว่ามันด้วยคุ้มค่าเทคโนโลยีแล้ว คุ้มค่ากับพื้นเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคนะ พื้นถือว่าทนระดับหนึ่งเลยนะ 50 กิโลแล้วมีสึกนิดเดียวเอง แต่ว่าเดี๋ยวผ่าน100 โลว่าอีกทีนึงว่าจะมีอะไรที่สึกไปบ้างนะครับ ต่อมานะครับ คือสิ่งที่ไม่ชอบของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ใส่สบาย มันใส่สบาย เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ย upper มันค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็ยืดหยุ่น แต่ด้วยความที่สบายและยืดหยุ่นของเจ้า upper เนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ คือตรงนี้ถ้าเห็นอะ upper ถ้าเป็นช่วงแบบประมาณช่วงแบบปลายอะตรงด้านหน้าของปลายอะมันจะมีรูระบายอากาศอยู่ตรงเนี้ย แต่มันมีรูไม่ค่อยเยอะเนี่ยครับ เห็นไหมมันจะมีรูอยู่ แต่ว่ารูอ่ะมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ฉะนั้นมันก็เวลาวิ่งด้วยความเร็วที่ประมาณ pace ที่ผมทดสอบนะ ที่ผมลอง tempo pace 4กว่าๆเนี่ย มันให้ความรู้สึกรู้เลย หลังจากที่วิ่งแบบวิ่งเร็วมากๆ4แบบตอนนั้นผม pace 4:40 ใช่ไหมใช่วิ่งมา pace 4:40อ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าผ่านไป2กิโลเนี่ย มันรู้สึกเริ่มอุ่นๆเท้า มันจะเริ่มอุ่นๆเท้าประมาณช่วงเนี้ย ช่วงแบบกลางๆเท้าเนี้ย มันอุ่นๆ อุ่นๆมา แต่ว่าช่วงตรงต้นไม่รู้สึกเท่าไหร่ มันช่วงแบบปลายถึงกลางเนี่ยเริ่มอุ่นๆ แล้วมันก็อุ่นต่อเนื่องมาสักพักเนี่ยความอุ่นมันก็แบบด้วยความชินหรือเปล่า หรือว่ามันเริ่มระบายได้ดีขึ้นหรือเปล่า มันก็จะอุ่นน้อยลงนะครับ แต่อย่างเท้าที่มันบางลงเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันอาจจะอุ่นน้อยลงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกหรือว่าเตือนกันว่ารองเท้าคู่นี้ถ้าวิ่งด้วยความเร็วเร็วสูงสูงคือ pace ต่ำๆ pace ต่ำๆคือหมายความว่า pace 4 pace 5ต้นๆคือให้5ปลายๆอ่ะไอ้5ต้นๆนี่แหละถูกแล้ว5ต้นๆอย่างประมาณ pace 1หรือว่า4ปลายๆเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกอุ่นๆเท้านะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้ารองเท้าคู่นี้หลังจากที่ผ่านไป 30 กิโลแล้วนะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่มันเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแบบความรู้สึกนะ มันน่าจะโอเคกว่านี้ก็คือเจ้าตัวโฟมเนี่ยแหละครับ หลังจากที่ผ่าน 30 กิโลไปใช่ไหมตัว carbon rubber ตรงเนี้ยที่มันเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางของเท้านะ แล้วกินไปถึงบริเวณหน้าอะไรเนี้ย มันให้ความรู้สึกที่มันแบบมัน firm ขึ้น มันแข็งขึ้น ซึ่งปกติแล้วถ้ามุดว่าวิ่งแบบกลางๆอะไรเงี้ย เราจะลงแบบประมาณกลางเท้าเต็มๆเท้านี้เลยใช่ไหมครับ มันยังให้ความรู้สึกที่มัน มันยังมีความนุ่มของในตัวโฟมที่เป็นด้านหลัง แล้วก็ยังมีในส่วนของที่จะเป็น ตัว Mizuno Wave ตรงเนี้ยยังช่วยแบบรองรับแรงกระแทก แล้วก็ยังให้ความแบบนุ่ม support ดีอยู่อย่างเงี้ย แต่พอเราเริ่ม เปลี่ยนความเร็วเนี่ยประมาณสัก5ครึ่งลงไปถึง4ปลายๆเนี่ย เราก็จะผมนะก็จะวิ่งแบบลงกลางแล้วก็ค่อนไปทางข้างหน้านิดหนึ่งคือเมื่อลงกลางค่อนข้างหน้าเนี่ยมันก็สัมผัสกับตัว carbon rubber ตรงนี้เต็มๆ มันก็เลยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อลงมาแต่ปุ๊บเวลาเราวิ่งเร็วๆอ่ะ คือความชอบส่วนตัวเวลาที่วิ่งเร็วๆอ่ะอย่างน้อยแบบ ลงมาปุ๊บแล้วมีนุ่มนิดนึงเหมือนกับช่วยรองรับแรงกระแทกอ่ะรองรับแรงกระแทกปุ๊บแล้วให้เราดีดไปปุ๊บมันแบบมันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยังโอเคแบบเหมือนถนอมเท้าหน่อยอะไรเงี้ยแต่พออันนี้คือมันลงมารู้สึกว่ามันคือมัน firm ขึ้นมันแข็ง แต่มันไม่แข็งแบบว่าแบบดีดแบบดีดขาหรือว่ารู้สึกสะท้านนะคือมันแบบมันแข็งแข็งแล้วแบบพร้อมไปอ่ะคืออารมณ์คล้ายๆเล็กวิ่งแฟลตประมาณเนี้ยแต่ผมจะชอบแบบนิดนึงอ่ะขอแบบลงมารองรับนิดนึงแล้วก็ไปต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ก่อนหน้านี้มันโอเคนะ คือมันนุ่มแบบนุ่มนิดนึงอ่ะลงมานุ่มนิดนึงแล้วปึ๊บผลักไปเงี้ยอันนี้ลงมาแบบแข็งปึ๊กแล้วก็ไป แล้วก็ไปเลยเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่า มันทำให้แบบเวลาเราจะวิ่งคู่นี้ด้วยความเร็วเนี่ยมันแบบรู้สึกว่าเอ้ย ความชอบของรองเท้าคู่นี้มันเริ่มแบบลดลงอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราแบบ คือ บางทีเราอยากเอาไปวิ่งแบบเร็วๆหน่อยก็เลยว่าเอ้ยคู่นี้ฉะนั้นคู่นี้ใส่วิ่งเร็วๆอะเร็วๆว่าถามว่า มันก็เร็วได้แค่ประมาณนึงแต่พอมันเริ่ม firm ขึ้นเนี่ยจนรู้สึกว่าเอ้ยเราเอาคู่อื่นไปดีกว่าอะไรเงี้ยอันนั้นคือความรู้สึกของผมนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นความรู้สึกหลังจากที่วิ่ง ทดสอบเจ้า Mizuno Wave Rider Neo เนี่ยครบ50กิโลไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยว100กิโลเนี่ยจะมาดูอีกทีนึง100กิโลผมอยากรู้อยู่แค่ข้อเดียวแหละ2ข้อแหละ คือพื้นมันจะเปลี่ยนแปลงมาเยอะไหมกับไอ้ที่มันแข็งเนี่ยมันจะนุ่มขึ้นไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันทีหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์หรือกดแชร์ให้คนอื่นด้วยก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเวลาที่มีผมอัปเดตคลิปใหม่ๆเนี่ยเราจะได้ ดูได้ทันท่วงทีแล้วก็ ใครที่ลองเท้าคู่นี้แล้ว มีความรู้สึกยังไงบ้างก็คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ลาเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ